ไซตามะปะทะเราผู้บริหารระดับสูงของสมาคมมนุษย์ประหลาด การมาของบุรุษปริศนากับโอกาสชนะที่กลายเป็นศูนย์ของมนุษย์ประหลาด มนุษย์ประหลาดระดับผู้บริหารระดับสูงของสมาคมมนุษย์ประหลาดในภาคนี้ค่อนข้างที่จะมีความเก่งกาจสามารถเพิ่มขึ้นมากมายมหาศาลเลยครับ หลายๆตัวอัพพลังขึ้นมาอย่างมากมาย หลายๆตัวนั้นมีค่าพลังขึ้นมาจากต้นฉบับค่อนข้างจะเวอร์วังอลังการเลยทีเดียว มันทำให้หลายๆคนนั้นเกิดความสงสัยว่าพี่ไซตามะนั้นจะสามารถต่อกรกับพวกมันได้หรือไม่ <laughs> หลายๆคนถามผมมาแบบนี้ครับที่ผมขำเนี่ยไม่ใช่อะไรมากมายครับและผมก็รู้ดีและหลายๆคนก็รู้ดีว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีมนุษย์ประหลาดหน้าไหนต่อกรกับไซตามะได้ในอนาคตเนี่ยผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าจะมีมนุษย์ประหลาดที่สามารถต่อกรหรือสามารถยืนหยัดสู้กับไซตามะได้บ้างเอาแบบให้ไซตามะเลือดตกยางออกสักนิดหนึ่งก็ยังดีเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนครับในเรื่องของวันพันแมนคนที่เก่งที่สุดหรือคนที่มีพลังมากที่สุดนั่นก็คือพี่ไซตามะของเรานี่แหละแต่ตัวละครหลายๆตัวในเรื่องนี้ที่ไม่รู้ว่าไซตามะเป็นคนที่เก่งเอามากๆเพราะบุคลิกภายนอกของตัวไซตามะนั่นแหละครับที่มีหน้าเออแต่งตัวก็เหมือนฮีโร่ที่บ้าๆบอๆเอาชุดอะไรมาแต่งก็ไม่รู้แถมยังหัวโล้นอีกต่างหากเอาเป็นว่าไม่มีความน่าเกรงขามแม้แต่นิดเดียวเลยมันก็เลยมีหลายๆคนเข้าใจว่าไซตามะนี่แหละอ่อนแอมากๆแต่ตามความเป็นจริงแล้วไซตามะนี่แหละโคตรโหดอลังการถ้าหากให้เป็นฮีโร่จริงๆเนี่ยฮีโร่คลาส S คงไม่เหมาะสมกับไซตามะนะผมว่าเนี่ยต้องมีระดับ SSR อะไรประมาณนี้เพิ่มขึ้นนะครับถ้าหากวันดีคืนดีไซตามะเนี่ยอยากจะเป็นมนุษย์ประหลาดขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าภัยพิบัติระดับมังกรเนี่ยคงไม่เหมาะสมกับไซตามะแน่นอนผมเชื่อว่าคงต้องเป็นภัยพิบัติระดับพระเจ้าพระเจ้าธรรมดาแบบกากเกลือเนี่ยก็ไม่เหมาะสมกับไซตามะอีกนะฮะผมก็เชื่อว่าต้องเป็นพระเจ้าระดับพระเจ้าสูงสุดเลยทีเดียวเนื่องด้วยมนุษย์ประหลาดระดับผู้บริหารระดับสูงของสมาคมมนุษย์ประหลาดเนี่ยมันเก่งขึ้นเอามากๆเลยแล้วก็ยังมีโอรุจิที่มันค่อนข้างเก่งตัวนี้ตายไปแล้วนะฮะคงต้องตายไปจริงๆแล้วล่ะเพราะว่าทัตสึมากิที่รักของผมเนี่ยโหดเอามากๆเลยแต่ก็ยังเหลือเหล่าผู้บริหารระดับสูงของสมาคมมนุษย์ประหลาดอีกหลายตัวที่ผมเชื่อเหลือเกินว่าเป็นระดับมังกรสูงนะฮะถ้าเป็นการปะทะกันระหว่างฮีโร่คลาส S ซึ่งมีมากมายมีเยอะเลยเนี่ยผมเชื่อว่าก็คงจะต้องเสียเปรียบครับเพราะว่าระดับมังกรสูงเนี่ยถือว่าเก่งนะเลยมีแฟนคลับบางคนครับก็ทักผมมาว่าเอ๊ะถ้าหากเป็นไซตามะมาเจอล่ะแล้วไซตามะเนี่ยวาร์ปขึ้นมาแล้วมาอยู่ในดงของไอ้พวกมนุษย์ประหลาดเหล่านี้ล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> ผมขำไม่มีเหตุผลครับ แล้วผมก็นึกภาพออกด้วยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าพระเอกอย่างไซตามะเนี่ยโผล่ขึ้นมาหรือวับขึ้นมากลางดงของเหล่าผู้บริหารระดับสูงของสมาคมมนุษย์ประหลาด และอยู่ตรงกลางพอดีเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น หลายๆ คนคงมโนภาพว่าคงจบภายในตอนเดียว แต่ผมเชื่อเหลือเกินถ้าหากมันมีเหตุการณ์แบบนี้ หรืออาจารย์วันต้องการเปลี่ยนบทไปแบบนั้นจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าอาจจะเป็นตอนที่ค่อนข้างยาวครับ แต่มันจะยาวแบบไหนเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มด้วยน้ำธรรมชาติอีวิลนะฮะ น้ำธรรมชาติอีวิลเนี่ยคงจะไม่โจมตีไซตามะอย่างแน่นอน เพราะว่าจับจิตสังหารของไซตามะไม่ได้ เพราะไซตามะเนี่ยจะไม่มีความรู้สึกกลัวมนุษย์ประหลาดเลย เพราะพลังของตัวเองเนี่ยมันไร้ขีดจำกัด จนไร้ความตื่นเต้นในการต่อสู้ไปแล้วฮะผมเชื่อแบบนั้น ถ้าหากน้ำธรรมชาติไม่มายั่วโมโหไซตามะซะก่อน อย่างเช่นว่าไปตัวใหญ่ใกล้ๆไซตามะแล้วมีน้ำหยดเหม่ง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 ใส่หัวเหม่งๆของไซตามะเนี่ยก็ไซตามะก็คงไม่โจมตีน้ำธรรมชาติอีวิลเช่นเดียวกันฮะ น้ำธรรมชาติอีวิลเนี่ยคงจะรอดไป <laughs> พูดแล้วก็ขำมีนะฮะน้ำธรรมชาติอีวิลคงจะรอดเนื้อมือของไซตามะไปได้สักพักหนึ่งฮะ ถ้าเป็นเรื่องอื่นเนี่ยตัวร้ายเก่งๆเนี่ยเราต้องลุ้นให้พระเอกเอาชนะนะฮะแต่ในเรื่องนี้ก็ต้องลุ้นว่าพระเอกจะไม่โจมตีตัวร้ายโหดๆนะ ให้ตัวร้ายโหดๆเนี่ยได้มีโอกาสได้มีชีวิตเหลืออยู่บ้างนะฮะ <laughs> ส่วนตัวอื่นๆที่สามารถพูดได้เนี่ยก็ยังไม่โจมตีไซตามะหรอกครับ ก็จะถามก่อนว่าไอ้หัวเหม่งๆเนี่ยหัวโล้นๆนี่เป็นใครกันไซตามะก็คงตอบไปประมาณว่าเป็นฮีโร่อะแล้วก็มีเป็นฮีโร่ด้วยงานอดิเรกมนุษย์ประหลาดระดับมังกรคงไม่อยากที่จะไป ยุ่งเกี่ยวกับฮีโร่ระดับคลาส B อย่างไซตามะนะ ด้วยหน้าตาเอ๋อๆของไซตามะเนี่ยดูไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร แล้วก็ดูไม่อันตรายเลย ดูไม่น่ากลัวนะฮะ เอาเป็นว่ามนุษย์ประหลาดก็คงไม่อยากจะสู้และคงจะด่าไซตามะไปสักพักหนึ่งฮะ คงจะด่าทั้งตอนเหมือนกับบางคนที่ด่าไซตามะไป2ตอนกว่าจะได้สู้กัน <laughs> หลายๆคนคงนึกออกแล้วนะครับว่าเป็นใครเนาะที่ไม่อยากจะสู้กับไซตามะเพราะคิดว่าไซตามะอ่อนแอไม่ใช่ฮีโร่คลาส S ก็จัดลำดับให้ไซตามะเป็นฮีโร่ที่อ่อนแอมากๆ และดูบุคลิกหน้าตาของไซตามะก็ดูไม่มีพิษมีภัย แถมยังแต่งตัวบ้าๆบอๆอีกนะฮะเหตุการณ์น่าจะยืดยาวไปสักระยะหนึ่งแล้วก็จะมีมนุษย์ประหลาดตัวหนึ่งที่เข้าไปโจมตีไซตามะก่อนนั่นก็คือจักรพรรดิหน้าปวก เพราะว่าดูท่าทางของจักรพรรดิหน้าปวกคงไม่ได้สนใจอะไรไซตามะมากมาย แล้วก็เข้าไปโจมตีทางกายภาพนะด้วยความเร็วสูง และด้วยความมั่นใจว่าหมัดของตัวเองนั้นรุนแรง ก็จะเข้าไปโจมตีไซตามะแต่ว่าก็ดูเหมือนว่าถ้าหากเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยไซตามะก็คงสวนแบบเบาๆมาสักหมัดหนึ่งร่างคงเละอย่างแน่นอนครับ ในส่วนของจักรพรรดิหน้าปวกผมเชื่อว่าหลายๆคนคงรู้แล้วว่า จริงๆแล้วเขายังไม่ได้ใช้พลังอย่างเต็มที่นะ ในตอนล่าสุดนะครับเพราะว่าจักรพรรดิหน้าปวกเนี่ยยังมีร่าง2อีกนะแล้วร่าง2เนี่ยน่าจะเป็นร่างที่ค่อนข้างโหดเอามากๆเลย แต่การมาเจอกับไซตามะผมเชื่อเหลือเกินครับว่าไม่มีโอกาสที่จะใช้ร่าง2หมัดธรรมดาของไซตามะน่าจะจัดการได้ แล้วก็จบไปเลย เดี๋ยวต้องทำความเข้าใจกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าระดับมังกรในเรื่องนี้ถือว่าเป็นระดับที่เก่งเอามากๆสามารถทำลายเมืองได้แต่ถ้าเทียบกับไซตามะแล้วระดับมังกรต่อให้เป็นระดับมังกรระดับกลางหรือระดับสูงก็ตามเนี่ยคงยับยั้งหมัดธรรมดาของไซตามะไม่อยู่ <laughs> คือมันเก่งอ่ะ คือที่ผมสังเกตว่ามนุษย์ประหลาดที่สามารถยืนหยัดและอยู่รอดได้ในโลกของวันพันแมนเนี่ยนะครับอยู่มีชีวิตอยู่รอดได้จากเนื้อมือของไซตามะจากหมัดธรรมดาของไซตามะเนี่ยก็จะมีภัยพิบัติที่มันเหนือกว่าระดับมังกรไปแล้วนะอย่างเช่นอาจารย์วันยกตัวอย่างเช่นภัยพิบัติระดับเหนือกว่ามังกรหรือมากกว่ามังกรเนี่ยก็จะสามารถยืนหยัดมีชีวิตหลงเหลืออยู่ได้จากหมัดธรรมดาของไซตามะส่วนหมัดเอาจริงไม่ต้องถามถึงครับภัยพิบัติระดับพระเจ้าผมก็ว่าตายฮะ คือมันน่ากลัวจริงๆนะตัวไซตามะเนี่ย คือดูการ์ตูนเรื่องอื่นเนี่ยเราต้องมาลุ้นว่าพระเอกจะสู้ตัวร้ายได้ไหมแต่ถ้าหากมาดูการ์ตูนเรื่องนี้เราจะรู้สึกว่าเราสงสารตัวร้ายจังเลยอ่ะมันโคตรเก่งเลยนะเก่งเอามากๆเลยแต่ดันมาเจอกับพระเอกที่น่าเออเนี่ยแล้วก็โดนพระเอกจัดการได้แบบง่ายดายแต่ด้วยมนต์เสน่ห์แบบนี้มันเป็นการ์ตูนที่แปลกแล้วก็ไม่เหมือนใครเนาะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เราต้องมาลุ้นไม่ใช่ลุ้นพระเอกจะเอาชนะตัวร้ายนะลุ้นให้ตัวร้ายเนี่ยทนมือทนทีนไซตามะได้แล้วก็ลุ้นให้ไซตามะเนี่ยโชว์ความสามารถของตัวเองต่อหน้าใครสักคนหนึ่งเถอะ เขาจะได้รู้ว่าคุณเก่งไม่ใช่ว่าโจมตีเสร็จแล้วแบบเอ้าไอ้มนุษย์ประหลาดตัวนี้มันเก่งเหรอแล้วก็หนีไปแล้วก็ไม่ได้สนใจไม่ได้รายงานก็ไม่ได้รายงานต่อสมาคมฮีโร่ด้วยนะเพราะว่าคิดว่ามนุษย์ประหลาดที่ตัวเองจัดการไปเนี่ยมันเป็นมนุษย์ประหลาดที่อ่อนแอไม่อ่อนแอนะบางหลายๆตัวเป็นระดับมังกรแต่ว่าถ้าเทียบกับไซตามะแล้วสเกลพลังมันห่างชั้นนะ เอาเป็นว่าผู้บริหารระดับสูงของสมาคมมนุษย์ประหลาดถ้ามาเจอกับไซตามะเนี่ยโอกาสเอาชนะเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์ไปแล้วครับไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่ไซตามะจะแพ้สงสารมนุษย์ประหลาดครับในเรื่องนี้มนุษย์ประหลาดอีกตัวหนึ่งที่น่าจะเข้าไปโจมตีไซตามะต่อเนื่องเลยนั่นก็คือกัฟฮะกัฟนี่น่าจะเข้าไปโจมตีแล้วก็กินไซตามะเข้าไปไซตามะนี่คงทำหน้างงๆอยู่ในท้องของกัฟสักพักหนึ่งฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็คงจะต่อยท้องของกัฟออกมาแล้วก็แตกสลายหายไปแบบง่ายดายแล้วก็ออกมาทำหน้าเออให้กับมนุษย์ประหลาดตัวอื่นๆได้เห็นนะคราวนี้มนุษย์ประหลาดตัวอื่นเนี่ยคงจะกลัวกันแล้วเอาเป็นว่าก็คงจะต้องคิดกันซะหน่อยว่าจะโจมตีกับไซตามะเนี่ยไอ้นี่มันเก่งแล้วนะมันต่อสู้มันจัดการกับภัยพิบัติระดับมังกรถึง2ตัวแล้วก็คงต้องรักษาท่าทีนิดหน่อยครับแต่ก็คงจะมีมนุษย์ประหลาดที่กล้าเข้าไปโจมตีไซตามะอยู่นะครับนั่นก็คือราชายาจก ราชายาจกเนี่ยอาจจะใช้พลังของตัวเองอาจจะใช้ลูกบอลไฟของตัวเองเนี่ยให้มีลูกใหญ่เป็นพิเศษแล้วก็ตูมใส่ไซตามะทีเดียวและภาพก็จะกลายเป็นการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่และหลังจากนั้นเนี่ยมนุษย์ประหลาดก็จะพูดว่าโอ้ยมันจบแล้ว แล้วก็ตัวไซตามะคงไม่เหลือรอดอย่างแน่นอนแต่สักพักหนึ่งเมื่อฝุ่นมันจางหายไปฮะไซตามะก็จะเริ่มโผล่ออกมาและสภาพของไซตามะเนี่ยก็ยังคงสภาพดังเดิมไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่นิดเดียวรวมถึงเสื้อผ้าของไซตามะด้วยก็คงไม่มีการฉีกขาดแม้แต่นิดเดียวครับนอกจากร่างกายของไซตามะที่มันคงทนและทนทานเอามากๆเนี่ยที่ยังเป็นปริศนาอีกนั่นก็คือเสื้อผ้าของไซตามะครับที่มันคงทนเหลือเกินผมอยากรู้เหลือเกินว่าคุณลุงที่ตัดเสื้อให้กับไซตามะเนี่ยเขาใช้วัตถุดิบอะไร ถุงมือสีแดงของไซตามะค่อนข้างที่จะโหดเหี้ยมอำมหิตเรียกว่าทนทานด้วยนะครับราชายาจกคงไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองแล้วก็ลุมกระหน่ำใส่ไซตามะและไซตามะเนี่ยอาจจะเคลื่อนตัวด้วยความรวดเร็วอย่างมหาศาลจนราชายาจกไม่สามารถมองตามไซตามะได้ทันและไซตามะอาจจะมาอยู่ข้างหน้าหรืออาจจะอยู่ข้างหลังของราชายาจกแล้วก็สับไปที่ราชายาจกทำให้พลังของราชายาจกนั้นมันหายไปตัวนี้ผมมั่นใจว่าหากเจอกับไซตามะไซตามะจะไม่ฆ่าฮะไซตามะคงคิดว่าราชายาจกเป็นคนธรรมดาก็คงจะโจมตีเอาแค่ราชายาจกนั้นสลบหรือสูญเสียพลังไปหลังจากนั้นราชายาจกอาจจะโดนจับไปไว้ที่คุกใต้ดินของสมาคมฮีโร่ก็ได้ครับและสุดท้ายก็จะเหลืออสุจิดำอสุจิดำคงไม่มีทางเลือกคงต้องรวมร่างตัวเอง11ล้านล้านตัวกลายเป็นอสุจิทองแล้วก็สู้กับไซตามะความเร็วของอสุจิทองคงจะคิดว่าตัวเองเร็วเอามากๆแต่สุดท้ายแล้วไซตามะก็ทำหน้าเออวิ่งตามความเร็วของอสุจิทองได้ทัน หลังจากนั้นอสุจิทองก็ไม่รู้จะทำอย่างไรก็คงจะต่อสู้กับไซตามะต่อยไซตามะลุมกระหน่ำใส่ไซตามะแต่สุดท้ายแล้วไซตามะก็ไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่นิดเดียวตัวนี้อสุจิทองนะครับผมพูดถึงอสุจิทอง เอาเป็นว่าอสุจิทองพลังก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับไซตามะหรอกครับไม่ต้องไปลุ้นอะไรมากมาย <laughs> ไซตามะนี่มันน่ากลัวจริงๆนะและหลังจากนั้นไซตามะก็อาจจะต่อยหมัดธรรมดาหรืออาจจะใช้หมัดเอาจริงกับอสุจิทองก็ได้ครับและร่างอสุจิทองก็คงจะแตกสลายหายไปจบเพียงเท่านี้ครับส่วนอสุจิดำอาจจะเหลือสักหนึ่งตัวเอาชีวิตตัวเองรอดให้ได้และหลังจากนั้นก็ไปในภาคต่อไปครับพูดมาถึงตอนนี้หลายๆคนคงถามว่าไซโคสล่ะไซโคสที่รักของคุณต้าล่ะอยู่ที่ไหนไซโคสนั้นคงไม่ใช่ไซตามะเป็นคนจัดการครับเพราะว่าอาจจะเป็นฟุบุกิที่เป็นคนจัดการตาม step นั่นแหละครับส่วนน้ำธรรมชาติอีวิลตรงนี้ผมไม่มั่นใจว่าจะเอาชีวิตรอดจากไซตามะได้หรือไม่เพราะว่าถ้าหากไม่ไปตอแยกับไซตามะก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเพราะว่าไซตามะเนี่ยจิตสังหารหรือพลังอาฆาตเนี่ยคงไม่มีอย่างแน่นอนเพราะว่าการสู้กับมนุษย์ประหลาดภัยพิบัติระดับมังกรก็คงมีความรู้สึกแบบว่าเฉยๆอะฮะคงเบื่อหน่ายกับการต่อสู้ไปเลยทีเดียวก็คงไม่มีจิตสังหารให้น้ำธรรมชาติอีวิลได้โจมตีไซตามะถ้าเป็นแบบนั้นก็ถือว่าโชคดีของน้ำธรรมชาติอีวิลอีกรอบหนึ่งนะครับที่ไม่ได้ไปตอแยกับภัยพิบัติที่น่ากลัวอย่างไซตามะ <laughs> น่ากลัวจริงๆนะไซตามะเนี่ยและสุดท้ายเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับกับทฤษฎีนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยใจหนึ่งผมก็อยากให้ไซตามะมาเร็วๆจะได้ปิดเกมอีกใจหนึ่งก็อยากให้มนุษย์ประหลาดได้โชว์ความสามารถหน่อยก่อนที่จะมาเจอภัยพิบัติที่น่ากลัวอย่างไซตามะก็ได้โชว์ความสามารถกับเหล่าฮีโร่สักหน่อยจะได้รู้ว่ามนุษย์ประหลาดภัยพิบัติระดับมังกรเนี่ยเก่งนะโหดนะครับก่อนที่จะมาเจอกับไซตามะก็ขอให้พวกเขาได้โชว์เทพกันบ้างนะครับสงสารเขาเนาะเพราะว่าถ้าหากมาเจอกับไซตามะเร็วเนี่ยก็เรียกว่าจบเร็วกันเลยทีเดียวคือระดับพลังของพวกเขากับไซตามะมันเรียกว่าห่างฮะเหมือนกับคนเลเวล2กับเลเวล 2,000 อะไรประมาณนี้ต่างเลยนะเอาเป็นว่าเพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับคลิปนี้มันยาวเอามากๆร่ำลากันเพียงแค่นี้ครับแล้วพบกันใหม่กับที่ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆครับ